วันนี้นะครับผมจะมาสอนเล่นเกมนี้นะ Kitchen Rush นะครับ เกมแนว Cooperative ที่เราแบบช่วยกันรันร้านอาหารนะครับ โดยจะมีผมเองนะครับ แล้วก็พี่เอกนะครับ มาช่วยสอนเล่นเกมนี้นะครับผม อ่ะ ก็คือธีมของเกมเนี่ยคือเราอ่ะเปิดร้านอาหาร เราไปซื้อร้านอาหารมา แล้วเราก็พยายามจะรันมันให้รอดพ้นได้ให้ได้นะครับ มันก็มีหลาย scenario scenario แรกก็จะแบบง่ายๆ มันจะเริ่ม คือเกมเนี่ยมันจะมีโมดูลก็คือเป็นพวกแผนที่พวกนี้ใช่ไหม จะมีแต่ละ station ซึ่งด่านแรกๆก็คือแค่เหมือนกับรับลูกค้ามาปรุงอาหารแล้วก็เสิร์ฟอะไรประมาณนี้
ครับ
แต่พอหลังๆมันจะเริ่มมี
ซื้อของทำความสะอาด
เริ่มมีซื้อของต้องล้างจานด้วยของมีบูดมีเสีย
อืม
แล้วก็เริ่มมีแบบลูกค้าที่เรื่องมากมากขึ้นต้องปรุงอาหารที่ยากมากขึ้น
ใช่แล้วก็ บางทีก็ต้องซ่อมของ
แล้วมีต้องซ่อมของด้วย
ของพัง
โอเค ก็เริ่มต้นมาเราก็ต้องเลือก เราก็ต้องมีบอร์ดของตัวเองนะครับอันนี้เป็นบอร์ดของตัวเองเป็นสีนะ ซึ่งจริงๆตรงนี้เป็นสีน้ำเงินใช่ไหม ก็เหมือนกับบอร์ดของเราก็จะ match กับตัวของ นาฬิกาทรายนะครับ hourglass ตรงนี้นะ ซึ่ง ไอ้ตัวเนี้ยเอาไว้แทนคนงาน นะครับ เอาไว้แทนพนักงาน ก็คือสมมติว่าพนักงานคนเนี้ยไปรับลูกค้าก็จะมาวางคว่ำนะครับ แล้วก็เราหยิบเลยเหรอ หรือว่าเราเราต้องรอให้มันจบ
<laughs> หยิบเลยครับหยิบเลยแต่ว่า
คือเราวางปุ๊บเราหยิบเลย แต่ว่ากว่าที่จะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นต้องรอให้มันจบก่อน
ใช่ ต้องรอก่อนเออ
อ่าโอเค ซึ่งอ่ะมี station มีอะไรบ้างครับพี่เอก อธิบายเลยตรงแต่ละส่วน
อันแรกก็ไปรับลูกค้าครับอันนี้
รับลูกค้า
ปุ๊บพอมาอันนี้ปุ๊บเราก็เปิดไพ่สองใบ
รับลูกค้าใหม่
เปิดการ์ดสองใบ
คือเริ่มต้นมาเนี่ยลูกค้ามันจะไม่ไม่ว่าด่านอะไรก็จะมีสองคนใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ่า ซึ่งลูกค้าก็จะมีหลายเลเวลอีกนะ มันจะมีลูกค้าแบบง่ายกับยากนะครับ ดูตามสีได้
อืม
ในรูปพวกนี้อธิบายบอก อธิบาย ลูกค้าหน่อยดีกว่า ว่าลูกค้าในใบลูกค้าเขาต้องการอะไรบ้าง อย่างเช่นใบนี้
อันแรกก็คือจานนะครับ
จานที่เอาไว้เสิร์ฟต้องเป็นจานขนาดไหนนะครับ
อันนี้เป็นขนาด normal
อ่าฮะ
นะครับ
ซึ่งจานก็จะมีหลายขนาดใช่ไหม ขอขอไอใบ
อ่า
player eight อันนั้น อ่า ตรงนี้นะ คืออธิบายเรื่องจานก่อนเลยก็ได้ จานก็คือจะมีจานตั้งแต่เล็กไปใหญ่ ซึ่งถ้าเมนูเนี่ยบอกว่าใช้จาน medium แปลว่าเราสามารถใช้ medium large หรือ extra large ได้ คือใช้อันเนี้ยคือขั้นต่ำ แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาเกินได้
อืม
แต่ถ้าจานบอกว่าต้องใช้ extra large เท่านั้น เพราะนั้นเราจะหยิบได้แค่จานนี้จานเดียว
ครับ
อ่า แต่ถ้าถ้าบอกว่าเอา small อย่างเงี้ย เอา small อันนี้คือง่าย ก็คือเอาจานอะไรก็ได้
ครับ
โอเค ประมาณนั้น แล้วก็ชื่อเมนูก็ไม่มีอะไรเท่ๆ แล้วก็นี่คือของที่ต้องใช้ใช่ไหมที่ต้องไปหยิบในห้องเก็บของ แล้วก็
ใช่
spice ที่เราต้องเอาไปปรุง อันนี้คือ จำนวนการ
จำนวนครั้งในการคุก
cook อ่า ว่าเรา cook กี่ครั้งถึงจะเสร็จ
เออ
อันนี้คือครั้งเดียวเสร็จเลย
เออ
อ่าโอเค ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ อ่า ถึงไหนนะ เราไปหยิบ เราเรียกลูกค้าใช่ไหมอันนั้นคือการเรียกลูกค้า
ใช่ครับ แล้วพอมาถึงเราก็จะได้ อ่าค่า drink drinking นะครับสอง
โอเค
สองเหรียญ
ก็คือทุกครั้งที่เราเรียกลูกค้าเนี่ยจะได้ตังค์เลย
ได้ตังค์เลยตามจำนวนลูกค้าที่เข้ามา
หนึ่ง อ่าหนึ่งหนึ่งบาทต่อหนึ่งคน
อืม
โอเค ทีนี้ยังไงต่อ เราก็เราอยากจะไปรับออเดอร์แล้วทีนี้ เราก็อ่าสมมุติเอาคนนี้แล้วกัน
อืม
มารับออเดอร์ก็คือวางตรงนี้
ปึ๊บ
ไอ้ไอ้ที่เป็นกลมๆทั้งหลายเนี่ยคือเอาไว้วางพนักงาน แล้วเรากากบาทปิดไว้เพราะเราไม่ได้เล่นสี่คน เราเล่นเมื่อกี้เราเล่นสามคนเราก็เลยเนี่ย ถ้าเล่นสองคนก็คือได้แค่สามช่องใช่ไหม
ใช่
เล่นเล่นสามคนก็วางถึงตรงนี้ รับพนักงาน เอ้ยไม่ใช่รับรับลูกค้ามาออเดอร์มา มาวางที่เลขศูนย์ ใช่ไหม
ปึ๊บใช่แล้วเราก็หยิบจานมาครับ
อ่าทีนี้เราไปหยิบจาน
จานสะอาด
หยิบจานนี่หยิบได้เลยใช่ไหม
ไม่อันนี้หยิบหยิบได้เลยครับหมายถึงว่า
อ่าโอเค หยิบจานมาเตรียมเลย
ปึ๊บแล้วก็เอามาจานมาเลย
อ่าหยิบจานมาเตรียม แล้วก็ อ่าไปคนนี้ไปเริ่ม หยิบของ
store room store room อ่า
หยิบของเนี่ยแต่ละแต่ละ scenario เนี่ยก็จะมีการ ให้ของเริ่มต้นไม่เหมือนกันใช่ไหมบาง
อ่า จำกัด
อันง่ายๆก็จะให้เยอะ อันยากๆก็จะแบบให้จำกัดหน่อย
ใช่ เราต้องไปซื้อของมาทีหลัง
อันนี้คือ หยิบอะไรบ้าง หยิบสองแครอทกับหนึ่งชีสหยิบมาเลยใช่ไหม วางปุ๊บหยิบได้เลย แล้วก็มาวางในจานเราหนึ่งชีส ทีนี้อ่าระหว่างที่เราคนนี้ไปหยิบของคนนี้เสร็จแล้ว
โอเคแล้วก็ไปคุกได้
อ่าไป cook
อ่า ปึ๊บ
ซึ่ง cook เนี่ยเราขยับเลยปะ
ขยับเลยครับ ขยับเลย
ก็คือขยับเลยอ่าวางนี้ได้ขยับลงมาหนึ่งครั้งเลย
อ่า
ก็คือไอเนี้ยจริงๆอ่ะ cook หนึ่งครั้งก็คือถือว่าเสร็จเลยนะ
ใช่จบเลยก็ทีนี้รอให้มันทรายหมดปุ๊บแล้วก็
อ่ะ แต่ว่า
finish
มันต้องปรุงด้วย
อ๋อใช่ลืม
เพราะฉะนั้นเจ้านี่ที่ไปหยิบของเสร็จแล้วก็ไปปรุงหน่อย
อ่า
ซึ่งการเอาเครื่องปรุงคือต้องไปหยิบที่ไปเด็ดไปเด็ดที่ตรงนี้นะครับ
ต้องมาที่นี่ อ่า greenhouse greenhouse
เรือน อ่ามาเด็ดปั๊บวางไป
ปึ๊บแล้วก็มา
แล้วคือไอเนี้ยเครื่องเทศเนี่ยเราห้ามเทออกมาจากถุง ทุกอย่างเราเตรียมได้แต่เครื่องเทศต้องยากนะครับ
ใช่
คือมันบังคับให้ยาก เราต้องหยิบออกมาให้เจอสีเขียว
อืม
แล้วก็หยิบออกมาปั๊บ ไม่เจอ เราก็ต้องหาหยิบจนเจอสีเขียวใช่ไหมอ่าสมมุติว่าเจอแล้วเอาเอาก้อนเล็กมาให้ผมหน่อยก้อนหนึ่งนี่ก้อนเล็กอยู่ข้างหน้าพี่เลย
ใช่ โอเค อ่าโอเค
อ่าสมมติ
ได้ละ
เจอก้อนเล็กแล้ว
ปึ๊บใส่จาน
เอามาวาง แล้วก็ ไอคนเนี้ย cook เสร็จพอดี
อ่าแล้วเราก็เลื่อนมา
cook เสร็จพอดีปุ๊บเนี่ยก็เคยเสร็จเลย
โอเค
ใช่ไหมเสร็จแล้วปุ๊บก็เทไปเททิ้งไหนไปก็ได้
เออ
ถือว่าอันเนี้ยเสร็จแล้วแล้วก็อย่าลืมเอาจานที่เปื้อนแล้วเนี่ยไปวางไว้ตรงนี้ด้วยเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดจานไม่พอต้องมีคนมาล้างจาน
อ่า อืม
ล้างจานนี่ล้างได้ทีละกี่จานพี่
สามจานครับ
สามจานเอาไซส์อะไรรวมกันก็ได้ค้ากันก็ได้
ไซส์ไหนไซส์ไหนก็ได้
อันนี้ถือว่าเสร็จแล้ว
อ่า
เสร็จแล้วเสร็จ ก็เอาออกเลยแล้วก็ได้ตังค์ด้วย
คว่ำไว้ก็ได้ คว่ำไว้ก็ได้เออ
คว่ำไว้นะก็ได้นะ แล้วก็ได้สองบาทด้วย
เออ
นะครับ ก็คือเนี่ยทำเสร็จแล้วหนึ่งคน นี่คือ flow ทั้งหมดของการทำงาน ซึ่ง เหมือนจะง่าย แต่ว่ามันจะมีความยากตรงที่ว่าพอเล่นหลายคนเนี่ย
มันชนกัน
ก็จะชนกันไปชนกันมาแล้วเหมือนกับ มันไม่สามารถที่จะให้ทุกคนอ่ะ คนนึงเป็นคน cook อย่างเดียว คนนึงเป็นคนล้างจานอย่างเดียวได้ ซึ่งเพราะว่าทุกคนต้องช่วยกัน cook ตรงนี้ไง นะครับ ทุกคนต่างเป็นเชฟ ทุกคนต่างเป็น kitchen hand เป็นคนล้างจานทุกอย่างเลยนะครับ ก็อยู่ที่ scenario ความยากว่าเล่นยากขนาดไหน แล้วมันจะมี action อะไรที่เพิ่มอีกบ้างบ้างนะพี่
อันนี้มันก็จะมีซื้อของครับ
อ่า
มาที่รถซื้อของพอของหมดก็มาซื้อตรงนี้ได้
ซื้อของคือเอา นาฬิกาทรายเราไปวางที่ซื้อของ
เริ่มไปวางข้างๆเลยวางข้าง
แล้วการเติมของก็จะเป็นชิปปิ้งตรงนี้เลย คือถ้าเราจะหยิบ ingredient ใช่ไหมเราจะหยิบห้า ห้าอันของชนิดที่เหมือนกัน นะครับแสดงว่ามันหยิบได้ทีละชนิดแค่นั้น
ๆอืม
หรือว่า spice ก็คือเนี่ยอันที่ถูกก็จะได้ทีละสามอันหรืออันที่แพงได้ทีละสองอัน ก็จะต้องบริหารให้ดีหรือว่าต้องแบบส่งเสียงกันให้เพื่อนแบบเฮ้ยเติมแครอทหน่อยเติม spice หน่อยอะไรอย่างงี้นะเติมเติมสีอะไรประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็จะมี อ่าเมื่อกี้อธิบายไปแล้วล้างจานใช่ไหมเติมของนะ แล้วก็แคชเชียร์ก็จะมีแบบของเสียด้วยใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามันต้อง
คือไอ้ map ตรงเนี้ยมันจะพลิกด้านได้นะครับ
มันพลิกได้เป็นอีกด้านหนึ่งนะ
คือเวลาเปลี่ยนโมดูลเราก็จะพลิกด้าน แล้วก็มันจะมีการไปอันนี้คือเติมของใช่ไหม
ใช่
ก็จะต้องไปตรงนี้นะครับ แล้วพอ scenario ที่ยากขึ้น เราก็สามารถดู ตรงนี้ได้ อ่านี่ผมให้ดูใน rulebook นะครับ
มันจะมีอันนี้ด้วย
อ๋อ จะมีแบบอันนี้คือ rating เหรอ
บอร์ดคะแนน อ่าใช่เรตติ้งของร้านเรา
อ๋อ
ถ้า rate ดีคุณก็จะมีคนมากินเยอะขึ้น
ซึ่งก็คือเราต้องเสิร์ฟให้กับคนที่มีดาวอย่างนี้เหรอ
ใช่เป็นพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอ่า วี ไอ พี ครับ
อ๋อ วี พี ได้สองดาว
อ่า
เนี่ย Charging Patterns ได้หนึ่งดาว
ได้หนึ่งดาวใช่
อะไรประมาณนี้ แต่ว่าพวกนี้ก็จะให้เงิน คนที่ไม่ให้ดาวจะให้เงิน
อืม
คนให้ดาวให้ดาวด้วยก็ดี
ให้เงินด้วยให้เงินด้วยให้ดาวด้วย
ให้เงินด้วยให้ดาวด้วย โอเค ก็ เกมมันก็จะมีความพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพอสุดท้ายพอเราเล่นไปโหดจนมากๆเนี่ย เคลียร์ทุกด่านแล้วก็จะมีอีเวนต์อีก
อ่าอีเวนต์เราจะสุ่มเข้ามาเล่นได้ครับ
มีประมาณไหนบ้างพี่ขอสุ่มมาดูหน่อย
อ่าสมมุติ bad press ก็ได้ immediately decrease your reputation by two
อ๋อ คือโดนลด
นะครับ
reputation ถ้าเกิดเล่นในนั้น
ใช่ มีอะไร raise up
คือมันจะมีอันที่ดีกับไม่ดีใช่ไหม หรือว่ามันต่างไม่ดีหมดเลย
malfunction มา น่าจะน่าจะไม่ดีหมดเลย
<laughs> อะไรที่เป็นแบบอุบัติเหตุอะไรเงี้ย malfunction markers on two action spaces
ใช่ นี่ก็ คือ
off for the stove
อันนี้พัง
ไอเตา
พังสองอัน
เตาเสีย เตาเสียแล้วก็แล้วเราจะซ่อมยังไงอ่ะ
ก็คือเล่นแค่เนี้ยเล่นแค่สอง
อ๋อ โอ้โคตรซวยเลยอย่างนั้นอ่ะ โอเค อ่ะมันก็จะมีการแบบเพิ่มอีเวนต์มาได้ระหว่างเล่นนะครับก็
อืม
สนุกดีนะเกมนี้คือจริงๆสอนจบเร็วมากเลยเพราะว่า มันเหมือนแค่ทำให้ดู
ใช่
เดี๋ยวอันนี้ผมขอดูที่มันจานมันยากๆหน่อย
action มันเดียว อันไหนครับอันนี้ใช่ไหมอ๋อพวก
ใช่
วี ไอ พี นะ
อันนี้คือยังไงต้อง cook ทีละสองจานให้เขาเหรอ
ใช่ ก็คือมันจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไร side dish ด้วยนะ
อ๋อ ต้อง cook ทีละสองจาน
เออ เออ
โอเค
แต่มันก็จะได้ดาว
อ๋อแล้วมันก็จะมีจานหลายจานหลายแบบด้วยเพราะฉะนั้นต้องแบบล้างจานให้ทันอีก
เออใช่ ก็เหมือนมันมีสองออเดอร์ในอันเดียวอ่ะ
โอ้โห อย่างอย่างโหด แต่ว่ามันคือแบบอันสองดาวไง
เออ ใช่
โอเค ครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับที่เราก็จะเล่น ลืมบอกเกมจบไง ก็คือเราเล่นอ่ะ เราคือต้องจับเวลา
เออ
แล้วก็มันจะมีแบบความยากง่ายอยู่ที่ว่า scenario เราใช่ไหมอย่างเช่น
อ่าเนี่ยเขาจะจะบอกว่า
อ่ะ scenario สี่ scenario สี่บอกว่า
นี่นี่นี่ โกใช่ไหม
เป้าหมายคือเราอะอยากให้อยากถ้าเราเล่นกี่คน สอง สาม สี่ ต้องให้ได้เงินเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ว่าเราเราเล่นโหมดยากหรือโหมดง่ายเราคุยกับเพื่อนเอง normal หรือว่า challenge แล้วก็ time limit เนี่ยเราก็เลือกด้วยว่าเราอยากเล่นแบบแบบบีบๆเลย สี่ นาที หรือแบบว่า family ห้า นาที
อืม
ซึ่งถ้ายิ่งเวลาน้อยด้วยแล้วก็ challenge ด้วยเนี่ยเราจะต้องแบบทำอะไรห้ามพลาดเลยก็ปุ๊บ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 เร็วๆนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดแบบชิลๆก็ปรับได้นะครับ คือ เกมมันก็ friendly แหละนะครับ แต่ว่ามันก็สนุกดี ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Kitchen Rush ครับผมไปแล้ว สวัสดีครับ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ขอขอบคุณมินบุ๊คบอร์ดเกม อยากซื้อบอร์ดเกมคุณภาพ ราคาดี ต้องที่มินบุ๊คบอร์ดเกม เข้าชมสินค้าทางช้อปปี้ได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย โอ เอ Furniture More than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ